วิดีโอ ช่วยจำเรื่อง การเติมเกลือ ในรอบเจ็ดวัน เรียนท่านผอ.และคณะคุณครู โรงเรียนบ้านท่าสำราญ ที่เคารพทุกท่าน กระผม ขอนำเสนอ วิดีโอ เพื่อช่วย ความจำ จากคำบอกเล่าของนายช่าง ถึงการดูแล ระบบน้ำดื่ม ของโรงเรียนบ้านท่าสำราญครับ เริ่มต้น ด้วยการควบคุม การสับสะพานไฟ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดราชการ จะไม่มีการ สับสะพานไฟขึ้น ก็คือ จุดใช้งาน เราจะ เปิดใช้งานเฉพาะวันราชการ วันที่หนึ่ง ถึงวันที่หก ก็จะเริ่มเปิดในช่วงเวลา สิบโมง ถึงสามโมงเย็น ยกเว้น ในวันที่เจ็ด จะเปิด สิบโมง ช่วงเย็นก็จะไม่มีการปิด เพราะในเช้าของวันที่เจ็ด เวลาหกโมงเช้า เครื่องจะต้องทำการล้าง ระบบไส้กรองด้วยเกลือ หน้าปัด การควบคุม การเติมเกลือ ในรอบเจ็ดวัน หน้าปัดจะมีเลข สลับไปมา ทั้งหมดสามชุด ตัวเลขชุดที่หนึ่ง ให้สังเกต จะมี รูปนาฬิกาสีฟ้า นั่นหมายถึง ตัวเลขที่กำลังบอกคือเวลาณปัจจุบันนี้ ตัวเลขชุดที่สอง จะเป็นลักษณะ ดอกกุญแจสีเขียว บอกให้รู้ว่า เป็นเวลาที่จะทำการล้างเครื่องกรองด้วยเกลือ ตัวเลขชุดที่สาม จะเป็นรูปนาฬิกาทราย จะบอกให้รู้ว่า เหลือเวลาอีกกี่วัน จะทำการล้างระบบด้วยเกลือ สามารถอธิบายความหมายของตัวเลขได้ดังนี้ ตัวเลขตำแหน่งสุดท้ายจะมีเครื่องหมายคอมมา เช่น เลขเจ็ดคอมมา หมายถึงอีกเจ็ดวันจะมีการล้างระบบด้วยเกลือ หากตัวเลขลดลงมาเป็นเลขห้าคอมมา ก็หมายถึงเหลือเวลาอีกห้าวันจะมีการล้างด้วยเกลือ หากตัวเลขเป็นเลขหนึ่งคอมมา หมายถึงพรุ่งนี้เช้าจะมีการล้างระบบด้วยเกลือ เมื่อตัวเลขเป็นเลขหนึ่งคอมมา นั้นหมายความว่าในเย็นวันนี้จะไม่มีการสับสะพานไฟลง จะให้เครื่องนั้นทำงานต่อไป เพื่อพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า ระบบก็สามารถทำงานได้เองอย่างอัตโนมัติ จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการล้างระบบด้วยเกลือ จะใช้น้ำเป็นในปริมาณที่มากจากถังน้ำดิบ เพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะที่จะให้มีคนมาดื่มน้ำในเวลานั้น เพราะระบบออโต้อาจจะเกิดการรวนได้ ทำให้ต้องตั้งค่าใหม่ นายช่างจึงกำหนดเวลาเอาไว้หกโมงเช้า เพราะโรงเรียนยังไม่ทำการเปิดการสอน เมื่อระบบทำการล้างด้วยเกลือและน้ำเปล่าในเครื่องกรองจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ระบบก็จะตั้งให้เป็นเลขเจ็ดคอมมาเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง เจ้าหน้าที่เมื่อเห็นตัวเลขเป็นเลขเจ็ดก็สามารถเติมเกลือเอาไว้ได้ เพื่อรอการล้างในรอบต่อไป เทคนิคการเติมเกลือ นายช่างได้บอกว่าให้ใช้ปริมาณ แปด กิโลกรัมในการใส่เกลือในแต่ละครั้ง ในหนึ่งกระสอบนั้นมี ยี่สิบห้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นนำแปดไปหารจึงตกอยู่ที่ หนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เกลือไปครั้งละ หนึ่งส่วนสาม ของกระสอบในแต่ละครั้ง เปิดฝาถังน้ำเกลือ แล้วให้เราตรวจดูว่ามีน้ำอยู่ถึงปริมาณครึ่งถังหรือไม่ หากมีน้ำน้อยเกินไป ก็สามารถเปิดก๊อกน้ำที่อยู่ด้านบน ให้น้ำอยู่ในปริมาณครึ่งถัง เสร็จแล้วก็เติมเกลือ ลงไปได้เลย ไม่ต้องคน เกลือก็จะสามารถละลายได้เอง ปิดฝาถังก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกขั้นตอนครับ